สิเป็นต้มแซ่บบ่ได้ คันขาดอันนี้ นี่ โอ้ พริกเป็นกำ เอา ของแท้พี่น้อง เป็นแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผม จ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ มาพี่น้อง เมนูบ้านๆ เฮา ต้มแซ่บบ่พี่น้อง ต้มแซ่บกบนาพี่น้อง กบนาบ้านเฮา ต้มแซ่บกบนาใส่มดแดงนำ นี่ เอาเทใส่เถอะบ่ฮะ <laughs> เทใส่ให้ซะแล้วซะบ่ฮะ เบิ่ง โอ้ ใส่มดแดงนำดิพี่น้อง <laughs> ต้มแซ่บ จักโต ห้าโตหรือหกโตเนี่ยพี่น้อง กบนาเฮาครับ เบิ่ง โอ้ย เหลือตัวหนึ่ง มา เบิ่งจังใด เอาน้ำลง โอ้ เหลือตัวหนึ่ง ใส่มดแดงนำครับ ปึ๊บ นี่ เอานี่ใส่นำ ใบกะเพราครับ มันจังสิหอมใส่กัน เอาหอมๆ โอ้ย กบทางบ้านเฮาพุ้นล่ะพี่น้อง ทางร้อยเอ็ด พี่น้องทางร้อยเอ็ด จ่ากวางกลับบ้านไปกะซื้อมาไว้พี่น้องครับ <laughs> ซื้อมาไว้เนาะ แล้วก็นี่พี่น้อง มันสิเป็นต้มแซ่บบ่ได้ คันขาดอันนี้ นี่ โอ้ พริกเป็นกำ เอา ของแท้พี่น้อง เป็นแบบนี้ ครบยัง นี่ ยังบ่ครบอีก เอา พอ มา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง <laughs> ต้มแซ่บบักพริกเป็นกำ ต้มแซ่บกบ เบิ่งโตดู โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักฮ้อนบ่น้อย กวนตรวจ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 นี่มันสิฮ้อนแล้วคักแล้วเบิ่งแล้ว เอา มันแห้งนี่ฮอดไข่มดแดงผสมใส่นำ เฮ็ดสูตรเดียวกันกับต้มซุปเปอร์ครับพี่น้อง คักอยู่พี่น้อง โอ้ มื้อนี้อยู่ข้างบ้านครับ <laughs> บ่ได้ออกไปพรมผักกะเดา <laughs> บ่ได้ออกไปพรมผักกะเดา เรื่องใดน้อหม่องนี่ ถ้าเงียบจั่งได้ถ่ายครับพี่น้อง คันบ่เงียบบ่ได้ถ่ายแท้ครับข้างบ้าน กบบ้านคือสิเบิ่งบ่ยากเนาะพี่น้อง <laughs> ลายดำๆหลายๆ แต่เหมือนกบเลี้ยง สิออกเหลืองๆครับ เนื้อเพิ่นหนังเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> อื้อหือ มา ตัวสุดท้าย อื้อหือ เอาพี่น้องครับ แซ่บคือเก่านะครับ สูตรจ่ากวาง เฮ็ดคล้ายๆคือกันกับต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บขาไก่ เท้าไก่เนาะพี่น้องเนาะ ต้มแซ่บบาทาไก่ เฮ็ดคือกันเลย สูตรเดียวกัน แต่ว่ารอบนี้จ่ากวางเอาอันมดแดงไปใส่นำเนี่ยพี่น้อง เพิ่มความส้มเข้าไปอีก บักพริกเนี่ยก็มีตั้งแต่บักพริกขี้หนูอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าวัตถุดิบนั่นมาจากบ้านเฮานะครับ ทางพี่น้องร้อยเอ็ดเด้อครับ นี่กบบ้านเฮานะครับ เป็นกบลายนะครับ กบลายบ่แม่นกบเหลืองนะครับ กบบ้านเฮานั่นแหละครับพี่น้องครับ ฝากพี่ต่อน้องทุกๆท่านนะครับ เมนูแซ่บๆทุกๆมื้อครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ส่งให้กับช่องจ่ากวางนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ